ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการผ้าป่าขยะรีไซเคิล เพื่อท้องน้องอิ่ม โดยมีการรับบริจาคขยะในเขตพื้นที่ตำบลปากน้ำปราณ มีนายบุญแท้นินเถื่อน นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปราณ นายเสรีหมู่น้อย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปราณ และชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลปากน้ำปราณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานจำนวนมาก โดยมีการตั้งริ้วขบวนออกรับบริจาคสิ่งของรีไซเคิล ซึ่งตลอดสองฝั่งถนนมีประชาชนชาวบ้านร้านค้าต่างนำเศษวัสดุเหลือใช้มาวางไว้หน้าบ้านเพื่อร่วมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเป็นทุนอาหารกลางวันให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของโรงเรียนบ้านปากน้ำปราณเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเพื่อเป็นการรณรงค์การลดขยะในชุมชนปากน้ำปราณให้ประชาชนในชุมชนได้มีความรู้ตระหนักถึงการลดขยะและทำให้ทราบถึงประโยชน์รวมถึงมูลค่าของขยะซึ่งรายได้ทั้งหมดจะนำไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านปากน้ำปราณตามโครงการผ้าป่าขยะรีไซเคิลเพื่อน้องท้องอิ่ม นายอยุธยาคล้ายสิงห์นายอำเภอปราณบุรีในนามประธานคณะกรรมการศูนย์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์เฉลิมพระเกียรติช่วยเหลือผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเอดส์อำเภอปราณบุรีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีการแจ้งให้ที่ประชุมทราบเกี่ยวกับการทบทวนแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์เฉลิมพระเกียรติการป้องกันและการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ส่วนผลการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคเอดส์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สถานการณ์โรคเอดส์ระดับจังหวัดและอำเภอพบว่าอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มหญิงที่มาฝากครรภ์สูงสุดร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จำแนกรายอำเภออัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี สูงสุดในอำเภอหัวหินร้อยละ สองจุดแปด อำเภอบางสะพานร้อยละ หนึ่งจุดหก อำเภอเมืองร้อยละ หนึ่ง ส่วนในเขตพื้นที่อำเภอปราณบุรีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สมัครเข้ารับยาต้านเชื้อกับชมรมเทียนส่องใจโรงพยาบาลปราณบุรีจำนวน ห้าร้อยหกสิบ คน ส่วนเรื่องพิจารณามีการสรุปผลรายรับรายจ่ายการใช้งบประมาณโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีโครงการอบรมค่ายแกนนำวัยรุ่นในโรงเรียนมัธยมศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาเอดส์และการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในสถานประกอบการต่างๆโครงการให้บริการเยี่ยมบ้านผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเอดส์รายใหม่โครงการอบรมสร้างการยอมรับการอยู่ร่วมกันกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แก่อสมและผู้นำชุมชนแกนนำชุมชนโครงการรณรงค์วันเอดส์โลกและวันวาเลนไทน์เป็นต้น หนุ่มใหญ่ขับขี่รถจักรยานยนต์ล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตเหตุเกิดบนถนนเรียบคันคลองสายหนึ่งอำเภอท่ายางเมื่อเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ พันตำรวจโทอนุรักษ์สิงห์สัง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายาง ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มหัวฟาดพื้น มีผู้เสียชีวิต บริเวณถนนเลียบคันคลองสายหนึ่งอำเภอท่ายางก่อนถึงกรมประมง สองร้อย เมตร จึงรุดไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน ภายในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือมม้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเพชรบุรี ล้มอยู่ข้างทาง ติดกันพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายทราบชื่อต่อมาคือนายสิริพิมพ์หอม อายุ สี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นผู้ขับขี่ สภาพศพนอนคว่ำหน้า บริเวณศีรษะและใบหน้ามีบาดแผลฉกรรจ์ส่วนสาเหตุเบื้องต้นทราบว่านายสิริได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปดื่มสุรา ขณะขับขี่กลับบ้านนั้นเกิดอาการเมาสุรา ทำให้รถจักรยานล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิต เกิดเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์หน้าทางเข้าโรงแรมรีเจนต์ชะอำ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทประเทืองแสงอาราม พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ ได้รับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ริมถนนเพชรเกษม จึงรุดไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพสิรินทร์ภายในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่สฤษีงองู สามสองเจ็ด เพชรบุรี ล้มอยู่ข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย นั่งอยู่ข้างทาง มีบาดแผลตามร่างกาย เจ้าหน้าที่กู้ชีพสิรินทร์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวหิน ถัดออกไปบริเวณทางเข้าโรงแรมรีเจนต์ พบรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด นครพนมจอดอยู่ จากการสอบถามนางสาวทิติพรเกตแก้วอายุ สามสิบสอง ปี ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทราบว่าตนเองและเพื่อนกำลังมุ่งหน้าอำเภอหัวหิน แต่เมื่อถึงที่เกิดเหตุมีรถหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด นครพนม เลี้ยวเข้ามาโรงแรมตัดหน้าอย่างกระทันหัน ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มไปชนกับรถยนต์ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ช่วงต่อไปนะคะ เราไปติดตามข่าวสารดีๆในช่วงของบอกเล่า เก้าสิบ ค่ะ
สมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญา ทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุด และจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณ สามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันที โดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับ พร้อมรับเงินรางวัลรายละ หนึ่งพัน บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า อำเภอชะอำ ศูนย์ สามส อง สี่ สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง อำเภอหัวหิน ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด อำเภอปราณบุรี ศูนย์ สาม สอง หก สอง สาม ห้า สอง ศูนย์ อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ สาม สอง หก แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ อำเภอเขาย้อย ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ แปด แปด
ร้านอาหารปลาทูเรสรอง รับสมัครพนักงานกุ๊กไทยกุ๊กฝรั่งชายหญิง ห้า ตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ ห้า ตำแหน่ง กัปตัน ห้า ตำแหน่ง พนักงานบัญชี สอง ตำแหน่ง พนักงานแคชเชียร์ สอง ตำแหน่ง สนใจสมัครได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า
เทศบาลเมืองหัวหินโดยสำนักทะเบียนท้องถิ่นดำเนินการเปิดให้บริการการทำบัตรประจำตัวประชาชนเด็กที่มีอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์และประชาชนทั่วไปในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ยื่นคำร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนโดยหลักฐานที่ต้องใช้ในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนที่มีอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีดังนี้ หนึ่ง ใบสูติบัตรของเด็กพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละหนึ่งชุด สอง สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละหนึ่งชุดและบัตรประจำตัวของบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องหนึ่งชุดโดยผู้สนใจสามารถเข้าใช้บริการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ขอเรียนเชิญผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง ลูกศิษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรสาธารณประโยชน์ ร่วมเสนอชื่อครูสอนดี เพื่อร่วมกันยกย่องเชิดชูครูสอนดี ภายในเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูสอนดีเป็นครูที่สอนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพเท่านั้น หรือครูสอนเด็กด้อยโอกาสนอกสถานศึกษา และครูที่สอนในรูปแบบการศึกษาทางเลือก รางวัลครูสอนดี หนึ่งร้อยห้าสิบหก ท่าน รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท ทุนครูสอนดี ห้า ท่าน ทุนละ ห้าแสน บาท ส่งชื่อครูสอนดีได้ที่คณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีระดับท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า หรือดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สอนดี ดอท คอม
มีใจสู้งานเต็มที่ รัก ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีที่รักทุกท่านครับกับผมยุทธพลอังกินัน
ก็ยังคบ
สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจกับผม และพรรคชาติไทยพัฒนา ด้วยคะแนนอันบริสุทธิ์ทำให้ทั่วประเทศ มีคะแนนทั้งสิ้น เก้าแสนหกพันหกร้อยห้าสิบหก คะแนน ส่งผลให้กับผม ได้รับการเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และด้วยเหตุนี้ กับผมและพรรคชาติไทยพัฒนา ขอสัญญาว่า กับผมจะเร่งผลักดันนโยบายของพรรคตามที่ได้นำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องในทุกๆด้าน และที่สำคัญที่สุด เพื่อพ่อแม่พี่น้องและเยาวชนชาวจังหวัดเพชรบุรีของเราต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่เกิดขึ้นประจำวันนี้ค่ะทั้งในเขตจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวท้องถิ่นได้เป็นประจำทุกวันตามช่วงเวลาออกอากาศของทางสถานีนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโดยตลอดค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News